แต่งงานสินสอดหนึ่งร้อยล้าน เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี หนุ่มคนนี้เป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย สองภาพปัจจุบันของดอนธีรธาดา ที่ตอนนี้ผันตัวไปเป็นสตันท์แมนในวงการฮอลลีวูด ล่าสุดโผล่ใน The Matrix Resurrections ร่วมงานกับพระเอกคีอานู รีฟแฟนหนังกำลังรอการกลับมาของคีอานู รีฟใน The Matrix Resurrections หรือ The Matrix โฟร์ หนังแอคชั่นไซไฟระดับตำนาน หลังทิ้งระยะห่างจากภาคสุดท้ายไปเกือบ ยี่สิบ ปี ซึ่งเตรียมเข้าฉายในไทย สิบหก ธันวาคมนี้ แต่ที่เซอร์ไพรส์คือหนังเรื่องนี้มีนักแสดงชาวไทย ดอนธีรธาดาร่วมแสดงด้วย โดยดอนธีรธาดาได้ผันตัวไปเป็นสตันท์แมนในวงการฮอลลีวูด สำหรับประวัติในวงการบันเทิงของดอนธีรธาดา แจ้งเกิดจากการเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องฟ้า จากนั้นก็เล่นละครช่องสามอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนตัดสินใจเข้าสู่วงการฮอลลีวูดในหนัง Rush Hour ทู โดยเป็นหนังในทีมสตันท์แมนของเฉินหลง จนมีผลงานด้านสตันท์แมนมาเรื่อยๆ ในแวดวงภาพยนตร์และซีรีส์เมื่อหลายปีก่อน ข่าวงานแต่งสินสอดหนึ่งร้อยล้านสุดฮือฮาของดอนธีรธาดา อดีตนักแสดงหนุ่มกับทันตแพทย์สาวเวียดนามคนสวย ดรมิมี่ลานีนูเวน ยังคงพอจะทำให้เราจำความโรแมนติกของคู่รักคู่นี้ได้ แม้ทั้งคู่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่ในเมืองไทย แต่เราก็ไม่พลาดที่จะคอยส่อง และติดตามความเคลื่อนไหวของอดีตนักแสดงหนุ่มคนนี้ หลังแต่งงานไม่นานทั้งคู่ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เปิดคลินิกทันตกรรมเป็นของตัวเอง ในชื่อ Westlake Smile Studio เมื่อไปส่องดูคลินิกทำฟันของคุณหมอมีมี่ เห็นได้เลยว่าเป็นคลินิกทำฟันที่ตกแต่งได้หรูหราแห่งหนึ่ง ส่วนคอนโดมิเนียมส่วนตัวของทั้งคู่นั้นตั้งอยู่ใน แอล เอ ยิ่งเห็นภาพวิวตอนกลางคืนที่หนุ่มดอนโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัว รู้เลยว่าทั้งสองพักอาศัยอยู่ในย่านใจกลางเมือง สำหรับภายในคอนโดมิเนียมส่วนตัวของทั้งคู่นั้น ก็ออกแบบไว้อย่างหรูหรา มีพื้นที่สำหรับจัดปาร์ตี้ เคาน์เตอร์เครื่องดื่ม พื้นที่ด้านนอกคอนโดมิเนียมยังใช้สำหรับสังสรรค์ จัดงานเลี้ยงเล็กๆระหว่างกลุ่มเพื่อนของทั้งคู่ได้อีกด้วย